เพราะจักรวาลไม่เคยส่งใครมาหาเราโดยบังเอิญ ไม่มีคำว่า บังเอิญสำหรับคนที่ถูกเลือก และไม่มีคำว่า พลาดสำหรับหัวใจที่พร้อมจะรักจริง ในทุกช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าทำไมถึงยังไม่เจอรักแท้ จงรู้ไว้ว่า มันกำลังเดินทางมาหาคุณอย่างเงียบๆ ในรูปแบบที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน คุณไม่จำเป็นต้องไขว่คว้า ไม่ต้องวิ่งตาม และไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นใครอื่น เพราะรักแท้ที่แท้จริงจะมาหาคุณ ในวันที่คุณหยุดสงสัยว่า คุณมีค่าพอหรือยัง คุณมีค่ามากพอแล้วตั้งแต่วันที่คุณยังไม่รู้จักคำว่ารัก จักรวาลเห็นหัวใจคุณ และรู้ดีว่า คุณผ่านอะไรมาบ้าง คุณเคยเจ็บแค่ไหน และยังกล้าที่จะเชื่อในความรักอยู่หรือเปล่า หากคุณยังมีศรัทธา ยังรอคอยอย่างสงบ ยังเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง ขอให้รู้ไว้ว่าคุณคือหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้รับการคัดเลือก ไม่ใช่ทุกคนจะได้รักแท้ในชาตินี้ เพราะบางคนยังไม่เรียนรู้พอ ยังไม่เติบโตพอ ยังไม่กล้าพอที่จะเปิดใจ แต่คุณ คุณคือคนที่พร้อมแล้ว รักแท้ไม่ได้มาจากโชคดี แต่มาจากความกล้าหาญของหัวใจ ที่ยังยอมเปิดออกให้ใครบางคน แม้จะเคยพังมาหลายครั้ง เพราะจักรวาลไม่ต้องการให้คุณมีความรักแค่เพื่อมีใครสักคน แต่ต้องการให้คุณได้เจอ ใครบางคนที่ใช่ อย่างแท้จริง คนที่เห็นคุณในวันที่คุณเงียบ รับฟังคุณในวันที่คุณอ่อนแอ อยู่ข้างคุณในวันที่ไม่มีใครอยู่เลย และหากคุณยังไม่เจอเขา จงอย่าท้อ เพราะการเดินทางของรักแท้ มักเริ่มต้นในวันที่เราเกือบจะยอมแพ้ แต่หากคุณดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้ นั่นแปลว่า ดวงวิญญาณของคุณพร้อมแล้ว จักรวาลกำลังเคลื่อนพลังงานให้ทุกอย่างมาบรรจบ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณไม่ถูกลืม และคุณไม่สายเกินไปสำหรับรักแท้ เพราะคุณคือผู้ถูกเลือกจากพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น จงเชื่อ จงเปิดใจ และจงเตรียมตัวให้พร้อม เพราะรักแท้กำลังเดินทางมาหาคุณอย่างช้าๆแต่แน่นอน คุณคิดว่าคุณดูคลิปนี้เพราะบังเอิญงั้นหรือ ไม่ ไม่มีคำว่าบังเอิญสำหรับคนที่กำลังจะได้เจอรักแท้ จักรวาลไม่เคยเล่นตลกกับหัวใจใคร หากคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ นั่นแปลว่าคุณคือคนพิเศษ คนที่โลกทั้งใบกำลังทดสอบ เพื่อมอบของขวัญที่ไม่ใช่แค่ความรัก แต่คือรักแท้ที่คู่ควรกับหัวใจที่ผ่านความเจ็บมาแล้วนับไม่ถ้วน คุณเคยร้องไห้ เคยทรุด เคยคิดว่าคงไม่มีใครรักคุณได้อย่างแท้จริง แต่คุณก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ ยังไม่ถอดใจ ยังเชื่อในรักบริสุทธิ์ และนั่นแหละ คือเหตุผลที่คุณจะได้เจอรักแท้ก่อนใคร เพราะคุณไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่คุณคือผู้ถูกเลือก ผู้ที่ถูกหล่อหลอมด้วยน้ำตา ถูกขัดเกลาด้วยการทรยศ ถูกเผาไหม้ด้วยการหลอกลวง แต่กลับแข็งแกร่งกว่าเดิมในทุกครั้งที่หัวใจแตกสลาย จักรวาลไม่ได้เลือกคนที่อ่อนแอ มันเลือกคนที่เคยอ่อนแอ แต่ไม่ยอมแพ้ มันเลือกคุณ เพราะคุณผ่านนรกมาแล้วและยังเชื่อในสวรรค์อยู่ เพราะคุณเคยถูกทิ้งทั้งที่ยังรัก ถูกหลอกทั้งที่ซื่อสัตย์ ถูกทำให้เจ็บทั้งที่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร แต่คุณไม่เคยปิดหัวใจ คุณยังยอมเสี่ยง ยังเชื่อในพลังของความรัก ยังรอคอยคนที่มองลึกเข้ามาในจิตวิญญาณของคุณโดยไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ฟังให้ดี รักแท้ไม่ใช่เรื่องของดวง มันคือผลลัพธ์ของการไม่ยอมยกหัวใจให้ใครที่ไม่เห็นค่า คุณอดทนพอ เข้มแข็งพอ และถึงเวลาแล้วที่ทุกอย่างจะเปลี่ยน รักแท้ไม่ได้มาในวันที่คุณพร้อม แต่มาในวันที่คุณ ผ่านพอ ผ่านความเจ็บ ผ่านความผิดหวัง ผ่านบทเรียนของความรักที่ผิดคน และตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะรักอย่างถูกคน คุณจะไม่ต้องวิ่งตามใครอีก เพราะคนที่ถูกกำหนดให้เป็นของคุณ เขาจะเดินเข้ามาเอง เขาจะไม่ทำให้คุณสับสน เขาจะไม่ทิ้งคุณไว้กลางความเงียบ เขาจะไม่ทำให้คุณต้องร้องไห้ตอนกลางคืนทุกคืนเหมือนที่ผ่านมา เขาจะรู้ว่าคุณคือใคร เขาจะเห็นทุกแผลในใจคุณ และเขาจะรักมันเหมือนเป็นของเขาเอง ถ้าคุณยังรอฟังอยู่ตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ จิตวิญญาณของคุณไม่ธรรมดา หัวใจของคุณไม่ใช่ของเล่น และรักแท้ของคุณมันไม่ใช่สิ่งที่ใครจะหยิบยื่นได้ง่ายๆ มันต้องใช้เวลา ใช้พลังงานมหาศาลของจักรวาลในการเรียงร้อย ใช้แรงผลักจากชีวิตเก่าหลายชาติภพ เพื่อให้คุณสองคนได้กลับมาพบกันอีกครั้ง จำไว้ รักแท้จะไม่หลบซ่อน มันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า และมันจะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆ ใครที่ปล่อยคุณไป เขาไม่ใช่รักแท้ ใครที่ทำคุณร้องไห้แล้วหายไป เขาแค่ผ่านมา แต่คนที่ใช่ จะยืนข้างคุณแม้ในวันที่คุณไม่มีอะไรเหลือ แม้ในวันที่คุณพังจนไม่เหลือชิ้นดี เขาจะไม่หนี เขาจะยืนหยัด เพราะเขาไม่ได้แค่รักคุณ แต่เขาเห็นคุณ และเขากำลังมา เขาไม่ได้ช้า เขากำลังถูกส่งตรงจากฟากฟ้าด้วยรหัสพลังบางอย่างที่มีเพียงคุณเท่านั้นที่รับรู้ได้ เพราะคุณคือผู้ถูกเลือก ไม่ใช่แค่ให้ได้รัก แต่ให้รู้ว่ารักแท้มันเป็นอย่างไรจริงๆ ถ้าคุณยังฟังถึงตรงนี้ นั่นแปลว่าพลังงานของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง สัญญาณของรักแท้กำลังสั่นสะเทือนอยู่รอบตัวคุณแล้ว ตื่นขึ้น เตรียมหัวใจให้พร้อม และอย่าหวั่นไหวกับความเงียบระหว่างทาง เพราะจักรวาลไม่เคยลืมคุณเลยแม้สักวินาทีเดียว เพราะจักรวาลไม่เคยผิดพลาด มันไม่เคยส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณโดยไม่ตั้งใจ คนที่จากไปก็เพื่อเปิดทางให้คนที่ใช่เดินเข้ามา ทุกความเสียใจที่คุณเคยเจอ ทุกคำลาที่เคยเจ็บ มันไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่มันคือบททดสอบของผู้ถูกเลือก จักรวาลจะไม่ให้รักแท้กับใครง่ายๆ เพราะมันรู้ว่ามีเพียงคนที่ผ่านพอ เติบโตพอ เข้มแข็งพอเท่านั้น ที่คู่ควรกับพลังบริสุทธิ์ที่เรียกว่า รักแท้ คุณไม่ใช่คนที่ล้มเหลวในความรัก แต่คุณคือคนที่ถูกเตรียมไว้ ถูกฝึกไว้ ให้รู้ว่าอะไรคือของจริงและอะไรคือภาพลวงตา คุณเคยให้ทั้งหัวใจกับคนที่ไม่เห็นค่า แต่คุณก็ยังเชื่อในความดี คุณเคยให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณ ทั้งที่คุณเองแทบจะลุกไม่ไหว นั่นแหละคือสิ่งที่จักรวาลมองเห็น และเลือกคุณ เพราะหัวใจแบบนั้นมันหาได้ยากกว่าทองคำ ฟังให้ดีความรักที่แท้จริง ไม่ได้มาหาคนที่สวยที่สุด หล่อที่สุด หรือเพียบพร้อมที่สุด แต่มาหาคนที่รักเป็น ซื่อสัตย์จริง และกล้าจะอยู่ในวันที่อีกฝ่ายหมดแรง คุณคือคนนั้น คุณคือนักรบของหัวใจ คุณต่อสู้เพื่อความรักมาทั้งชีวิต โดยไม่รู้เลยว่าความรักก็กำลังต่อสู้เพื่อจะมาหาคุณเช่นกัน คุณเคยเหนื่อย คุณเคยคิดจะปิดใจ แต่ลึกๆแล้วคุณก็ยังหวังว่าจะมีใครสักคน ที่จะมองทะลุทุกกรอบป้องกันในใจคุณได้ และตอนนี้เขากำลังมา เขาอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด เขาอาจสังเกตคุณอยู่เงียบๆ หรือเขาอาจยังอยู่ในระหว่างการเติบโต เพื่อจะมาหาคุณในวันที่เขาพร้อมที่สุด อย่าหวั่นไหวกับความเหงา อย่าท้อแท้กับวันเงียบๆที่ไม่มีใครโทรหา เพราะนั่นไม่ใช่สัญญาณว่าคุณไม่คู่ควรกับความรัก แต่นั่นคือสัญญาณว่า จักรวาลยังไม่ยอมปล่อยใครเข้ามาจนกว่าจะมั่นใจว่าคุณจะได้เจอ รักที่ใช่ ไม่ใช่แค่ รักที่พอมี เพราะคุณไม่เหมาะจะอยู่ในความสัมพันธ์ธรรมดา คุณถูกสร้างมาเพื่อรักที่ลึกซึ้ง ที่ทรงพลัง ที่เชื่อมกันด้วยจิตวิญญาณไม่ใช่แค่ร่างกาย รักแท้ของคุณจะไม่ต้องพยายามจนเหนื่อย จะไม่ต้องวิ่งไล่ตาม จะไม่ต้องสงสัยทุกวันว่าเขารู้สึกกับฉันเหมือนกันไหม รักแท้จะชัดเจนตั้งแต่แรกพบ จะรู้สึกได้ตั้งแต่ยังไม่ได้พูดคำว่า รัก สายตาของเขาจะพูดแทนทุกอย่าง มือของเขาจะจับคุณไว้แน่นโดยไม่ต้องขอ หัวใจของเขาจะรับฟังคุณแม้ในวันที่คุณพูดอะไรไม่ออก และคุณจะรู้ทันทีว่า นี่แหละคือคำตอบที่หัวใจรอมาเสมอ คุณจะไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องพิสูจน์คุณค่า ไม่ต้องลดคุณภาพของตัวเองเพื่อให้ใครรัก เพราะเขาจะรักคุณในแบบที่คุณเป็น แม้ในวันที่คุณไม่ได้เข้มแข็ง แม้ในวันที่คุณกลัว แม้ในวันที่คุณไม่รู้จะไปต่อยังไง เขาจะยืนอยู่ข้างคุณโดยไม่ลังเล คุณเคยฝันถึงความรักแบบนั้นใช่ไหม ความรักที่ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปในเช้าวันหนึ่ง ความรักที่ไม่เปลี่ยนใจเมื่อคุณเปลี่ยนไปตามเวลา นั่นแหละคือสิ่งที่จักรวาลกำลังมอบให้คุณ และกำลังเดินทางมาอย่างมั่นคง อย่ากลัวการรอคอย เพราะการรอคอยที่มีศรัทธาไม่เคยเสียเปล่า คุณกำลังเข้าใกล้มากขึ้นในทุกวัน พลังของคุณกำลังสูงขึ้น จิตวิญญาณของคุณกำลังเปล่งแสงในแบบที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แต่คนของคุณเขาจะมองเห็น และเขาจะไม่ปล่อยให้แสงนั้นหายไป คุณไม่ต้องถามแล้วว่า เมื่อไหร่ เพราะคำตอบคือ เร็วๆนี้ และเมื่อเขามาคุณจะรู้ทันที ว่าทำไมคนที่ผ่านมาถึงไม่ใช่ และทำไมคุณต้องอดทนมาจนถึงวันนี้ เพราะคนที่ใช่จะเปลี่ยนคำว่า อดทน ให้กลายเป็น โชคดี และเปลี่ยนคำว่า โดดเดี่ยว ให้กลายเป็น เข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อจักรวาลเลือกใครสักคนเพื่อมอบรักแท้ให้ มันจะไม่ส่งมาเพียงแค่ความรักธรรมดา แต่มันจะส่งพลังบางอย่างที่สะเทือนถึงแก่นของจิตวิญญาณคุณ ความรักที่คุณกำลังจะได้รับจะไม่ใช่ความรักที่ผิวเผิน ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มาแล้วก็ไป แต่มันคือการเชื่อมโยงของสองหัวใจที่รอคอยกันมาหลายภพชาติ บางคนอาจหัวเราะกับคำว่า รักแท้ บางคนอาจหมดศรัทธากับคำว่า คู่ชีวิต แต่คุณไม่ใช่คนเหล่านั้น คุณคือคนที่แม้จะเคยพัง เคยช้ำ เคยหมดแรงจะรักอีกครั้ง แต่คุณก็ยังเลือกที่จะเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง และนั่นคือเหตุผลที่คุณถูกเลือก จักรวาลกำลังปลุกพลังงานบางอย่างในตัวคุณ ให้พร้อมสั่นสะเทือนไปหาคนอีกคนหนึ่ง คนที่ถูกสร้างขึ้นมาคู่กับคุณตั้งแต่ต้น ไม่ใช่เพียงคู่ชีวิต แต่คือคู่พลังงาน คือแรงดึงดูดที่ลึกซึ้ง ที่จะไม่มีวันหลุดออกจากกันได้อีกเมื่อได้พบเจอ คุณจะไม่ต้องถามซ้ำๆว่า เขารักเราหรือเปล่า เพราะเขาจะแสดงให้คุณเห็นทุกวัน ผ่านการกระทำที่มั่นคง ผ่านสายตาที่อ่อนโยน ผ่านความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ในวันที่คุณได้พบเขา คุณจะรู้ทันทีว่า ความรักที่ผ่านมามันแค่บทเรียน แค่ชั้นเตรียมใจ เขาคนนั้นจะไม่เหมือนใคร เพราะเขาจะเข้าใจคุณโดยไม่ต้องอธิบาย เขาจะจับมือคุณไว้ในวันที่คุณรู้สึกไม่มั่นคง เขาจะไม่วิ่งหนีแม้ในวันที่คุณไม่มีอะไรเลย เขาจะรู้สึกถึงคุณแม้คุณยังไม่พูดอะไร เขาจะสัมผัสพลังในดวงตาคุณ แม้คุณจะยิ้มกลบความเศร้า เพราะสายใยของพลังงานจักรวาลที่เชื่อมคุณกับเขาไว้ มันไม่มีวันขาดต่อให้ต้องพลัดพรากกันมากี่ภพกี่ชาติ เมื่อถึงเวลาพลังนั้นจะดึงคุณสองคนเข้าหากัน ไม่ว่าจะอยู่คนละซีกโลก ไม่ว่าจะห่างกันด้วยพันอุปสรรค และคุณจะรู้ว่าทุกครั้งที่คุณร้องไห้ ทุกครั้งที่คุณอธิษฐานกับฟ้า เขาได้ยิน แม้คุณจะไม่เห็นเขา ความรักของเขาถูกสร้างจากการรอคอยเช่นกัน เขาก็เจ็บมาไม่แพ้คุณ เขาก็เคยผิดหวังในความรัก เคยคิดว่าคงไม่มีใครเข้าใจหัวใจเขาได้อีก แต่คุณคือคำตอบของคำอธิษฐานเขา คุณคือคนที่เขาเฝ้าตาหา และเขาคือคนที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกเลย เมื่อคุณได้พบเขา ทุกความไม่ชัดเจนจะหายไป จะไม่มีคำถามว่าเขาคิดยังไง จะไม่มีความรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะรักแท้มันเงียบแต่มั่นคง มันนิ่งแต่น่าหลงไหล มันไม่หวือหวาแบบละคร แต่มันลึกซึ้งจนหัวใจคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณจะมองโลกไม่เหมือนเดิม คุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว การมีใครสักคนที่เข้าใจ โดยไม่ต้องพยายามคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เขาจะทำให้คุณกล้าเป็นตัวเอง ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง ไม่ต้องปิดบังความกลัว และเขาจะยอมรับทุกมุมของคุณโดยไม่มีเงื่อนไข และเมื่อถึงวันนั้นคุณจะขอบคุณทุกน้ำตา ทุกความเจ็บปวด ทุกคนที่เดินจากไป เพราะหากไม่มีพวกเขา คุณคงไม่มีวันกลายเป็นคุณในวันนี้ คุณคงไม่มีวันพร้อมสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อย่าหยุดเชื่อ อย่าหยุดรอ เพราะคลื่นพลังของคุณกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ และเขากำลังเดินทางมาด้วยคลื่นเดียวกันนั้น เสียงหัวใจของคุณกำลังสั่นสะเทือนถึงเขา และในไม่ช้า เมื่อจักรวาลเห็นว่าทั้งสองพร้อมแล้ว เส้นทางจะถูกเปิด โอกาสจะถูกวางไว้ตรงหน้า และหัวใจคุณจะรู้เองว่า ใช่ โดยไม่ต้องถามใครเลย และเมื่อวันนั้นมาถึงวันที่จักรวาลเปิดประตู วันที่พลังงานของคุณกับเขาสอดประสานกันพอดี วันที่คุณสองคนมองตากันครั้งแรกโดยไม่มีคำพูด แต่หัวใจกลับพูดทุกอย่างแทน คุณจะรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน ทุกเสียงรอบตัวเงียบลง มีเพียงคลื่นบางอย่างในใจที่ดังก้องว่า นี่แหละเขาคือคนที่ฉันรอ คุณจะไม่รู้สึกตื่นเต้นแบบรักทั่วไป แต่มันจะสงบนิ่ง แนบแน่น ลึกซึ้ง เหมือนพลังชีวิตของคุณสองคนเคยหลอมรวมกันมาก่อน คุณจะไม่รู้ว่าเขามาจากไหน ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขาเคยผ่านอะไรมาก่อน แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณรู้จักเขา ลึกกว่าคำว่าเคยเจอ ลึกกว่าคำว่าเคยคุย มันคือความผูกพันจากดวงจิต ที่ย้อนข้ามภพข้ามชาติกลับมาเจอกันอีกครั้ง และในช่วงเวลาแรกๆ คุณอาจสงสัย อาจกลัว เพราะมันดีเกินไป เพราะมันลึกเกินจะเข้าใจ แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ยืนยันว่านี่คือรักแท้ เพราะรักแท้ไม่เคยมาแบบธรรมดา มันจะปลุกทุกความรู้สึกในตัวคุณ ทำให้คุณกล้าสะท้อนแสงแท้จริงของจิตใจ เขาจะไม่ถามว่าคุณเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่เขาจะพูดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันอยู่ตรงนี้ เขาจะไม่สนใจอดีตคุณ แต่เขาจะพาคุณสร้างอนาคตใหม่ เขาจะไม่หลอกให้คุณฝันไปวันๆ แต่เขาจะลงมือทำให้คุณมั่นใจทุกวันว่าเขาเลือกคุณแล้วและจะไม่ไปไหน ในวันที่คุณหมดศรัทธา เขาจะยื่นมือมาโดยไม่พูดเยอะ ในวันที่คุณลังเล เขาจะรออย่างนิ่งสงบ ไม่บีบคั้น ไม่ผลักไส แต่ยืนอยู่ตรงนั้นจนคุณกล้าพอจะเดินเข้าไปหาเขาเอง และเมื่อคุณได้สัมผัสมือเขา คุณจะรู้เลยว่า ฉันไม่ต้องหันหลังกลับไปหาใครอีกแล้ว ทุกเรื่องราวในอดีตจะกลายเป็นเพียงเงา ทุกแผลในใจกลายเป็นบทเรียน คุณจะไม่ต้องพยายามเข้มแข็ง เพราะเขาจะเป็นพลังที่ทำให้คุณกล้าอ่อนแอ คุณจะไม่ต้องทำตัวให้ดีพอ เพราะเขาจะรักคุณแบบที่คุณเป็นแม้ในวันที่คุณรู้สึกแย่ที่สุด เขาจะไม่หายไปเงียบๆ เขาจะไม่สร้างความสับสน เขาจะไม่ทำให้คุณร้องไห้เพราะความไม่ชัดเจน เพราะคนที่ถูกส่งมาโดยจักรวาล เขารู้ดีว่าหัวใจคนหนึ่งไม่ควรถูกเล่นเกม เขาจะจริงจัง เขาจะชัดเจน และเขาจะยึดมั่นในคำว่า เรา และเมื่อคุณได้ใช้เวลารวมกับเขาแม้แค่เพียงวันสองวัน มันจะลึกซึ้งกว่าความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีมาทั้งชีวิต คุณจะหัวเราะในแบบที่ไม่เคยหัวเราะ คุณจะพูดในสิ่งที่ไม่เคยกล้าพูด